สงครามระหว่างกลุ่มฮามาสและอิสราเอลในฉนวนกาซารอบใหม่นี้ ดูไม่มีทีท่าจะจบลงง่ายๆเลยค่ะ เพราะนอกจากสองคู่ขัดแย้งแล้ว ยังมีตัวแสดงอื่นๆที่อาจกระโดดเข้ามาร่วมวงด้วย ซึ่งสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้สงครามขยายวงกว้าง จนกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค โดยหนึ่งในสถานการณ์ที่ทั่วโลกกำลังจับตา คือศึกใหม่ที่พรมแดนทางตอนเหนือของอิสราเอล ซึ่งตอนนี้ทางกองทัพอิสราเอลได้ยิงปะทะกันกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อยู่เป็นระยะ แถมสถานการณ์ยังทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ไม่แพ้ในฉนวนกาซาเลยค่ะ แล้วฮิซบอลเลาะห์เป็นใคร เกี่ยวข้องยังไงกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ Global Digest วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ฮิซบอลเลาะห์หรือที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าพรรคของพระเจ้า ถือกำเนิดขึ้นในเลบานอนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เพราะตอนนั้นอิสราเอลเข้ายึดครองพื้นที่ทางใต้ของเลบานอน จึงทำให้เกิดกลุ่มต่อต้านขึ้นมา ซึ่งก็คือฮิซบอลเลาะห์ โดยฮิซบอลเลาะห์เป็นทั้งองค์กรและพรรคการเมืองของชาวมุสลิมชีอะห์ นอกจากนี้ยังมีกองทัพเป็นของตัวเอง และมีอิทธิพลสูงมากในประเทศ โดยเป้าหมายสำคัญของฮิซบอลเลาะห์คือการปกป้องเลบานอนให้พ้นจากการรุกรานของอิสราเอล โดยในปี สองพัน ฮิซบอลเลาะห์สามารถขับไล่อิสราเอลออกจากพื้นที่ทางใต้ของเลบานอนได้สำเร็จ หลังจากที่ถูกอิสราเอลยึดครองมาเกือบเกือบ ยี่สิบ ปี และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชื่อของฮิซบอลเลาะห์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แถมยังทำให้ได้รับการสนับสนุนจากชาวมุสลิมในเลบานอนอย่างล้นหลามเลยทีเดียว นอกจากนี้ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลยังต่อสู้กันอย่างหนักในปี สองพันหก ซึ่งสร้างความเสียหายแก่อิสราเอลอย่างมาก จนเป็นที่กล่าวขานกันว่าฮิซบอลเลาะห์เป็นอาหรับกลุ่มเดียวที่เอาชนะอิสราเอลได้ นอกจากนี้ฮิซบอลเลาะห์ยังได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ซึ่งถือเป็นชาติไม้เบื่อไม้เมาของอิสราเอล โดยข้อมูลจากสหรัฐอเมริกามีการกล่าวอ้างนะคะว่าในทุกๆปี อิหร่านได้มอบเงินให้แก่ฮิซบอลเลาะห์เป็นจำนวนเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยทีเดียว โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้นำของฮิซบอลเลาะห์อ้างว่ามีนักรบมากถึง หนึ่งแสน คน แถมยังมีจรวดที่ยิงได้แม่นยำ และมีพิสัยโจมตีครอบคลุมเป้าหมายทุกแห่งในอิสราเอลด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ ทั้งชาติตะวันตก กลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ สันนิบาตอาหรับและอิสราเอล ไม่ได้ยอมรับฮิซบอลเลาะห์เป็นองค์กรการเมือง แต่มักจะเรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย และมองว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเหตุวินาศกรรมในหลายๆ ครั้งด้วย สำหรับคำถามที่ว่า แล้วกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างฮามาสและอิสราเอลได้อย่างไรนั้น เรื่องราวเริ่มต้นจากวันที่ สิบสาม ตุลาคมค่ะ คือฮิซบอลเลาะห์ประกาศเลยว่าจะขอยืนข้างกลุ่มฮามาสและชาวปาเลสไตน์ ซึ่งแม้ฮิซบอลเลาะห์จะเป็นมุสลิมนิกายชีอะห์ที่เป็นคนละนิกายกับฮามาสที่เป็นซุนนี แต่พวกเขามีศัตรูเดียวกันก็คืออิสราเอล ส่วนฮิซบอลเลาะห์จะเข้าร่วมสงครามครั้งนี้แบบเต็มตัวหรือไม่ ตรงนี้นักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองนะคะว่าฮิซบอลเลาะห์ยังคงรักษาท่าทีอยู่ แต่สถานการณ์ก็อาจถึงจุดเปลี่ยนใหม่ได้ หากถึงวันที่อิสราเอลตัดสินใจส่งกองกำลังบุกเข้าไปในฉนวนกาซานั่นเองค่ะ